ว้าว ใหญ่มาก จะบอกว่าอลังการมากไม่เคยเห็นกระเป๋าแบบเยอะขนาดนี้มาก่อน ห้อง ยู วี Room คือหลายคนนะที่เคยเอากระเป๋าไปทำสปาฆ่าเชื้อทีนี่ใบละเป็นพันนะ แต่ที่นี่คือฟรีค่ะ ทุกอย่างคือปลอดภัยสุดๆ และที่นี่นะคะ เขาคืออันดับหนึ่งของประเทศไทย ทุกคนตอนนี้นะคะไออยู่ที่ JipJip Money ค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินแล้วนะคะ bagforcash และ watchforcash ค่ะ ที่นี่นะคะเขารับขายฝากกระเป๋าแบรนด์เนมจิวเวลรี่แบรนด์และนาฬิกาไฮเอนด์ค่ะ หลายคนคงสงสัยว่าขายฝากกับฝากขายมันเหมือนกันหรือเปล่า ไม่เหมือนกันค่ะ ตรงตัวเลยค่ะ bagforcash นะคะ กระเป๋าแลกเงินด่วน watchforcash นาฬิกาแลกเงินด่วน และที่นี่นะคะเขาบอกว่าเขาคืออันดับหนึ่งไหนๆเราก็อยู่กันที่นี่แล้ว มาดูกันดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้เขายืนหนึ่งในธุรกิจนี้ค่ะ หลายคนคงสงสัยนะคะว่าถ้าจะเอากระเป๋ามาฝากที่ bagforcash เนี่ยเขาจะเก็บของของเรายังไง นี่เลยห้องนิรภัยขนาดใหญ่ใหญ่มากและเซฟสุดๆ เอ๊ะเขามาเปิดไว้ให้ก่อนหน้านี้ จริงๆ ล็อกอย่างแน่นหนา แต่จะพาเข้าไปดูปะโอ้โห นี่ชั้นที่หนึ่งนี่ชั้นที่สองและมีชั้นที่สามทุกอย่างคือปลอดภัยสุดๆ มีข้างในอีก โอ้โห นี่มันเขาวงกตแน่ๆ ฉันจะไม่หลงอยู่ในนี้ใช่ไหมเนี่ย ว้าว ใหญ่มาก ยังไม่หมด ว้าว และนี่คือโซนจิวเวลรี่ค่ะ น้องจิวเวลรี่ทั้งหลาย ฮัลโหล และที่บอกว่าเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยคือไม่ได้โม้ไม่ได้เวอร์เลย เลยพามาดูกันให้เห็นกับตา แล้วตอนนี้นะคะที่เขาบอกว่าขยายขยายขยายไปถึง สี่พัน ช่องแล้ว แล้วก็เต็มทุกช่องอีกด้วย จะบอกว่าอลังการมากไม่เคยเห็นกระเป๋าแบบเยอะขนาดนี้มาก่อน และเรื่องความปลอดภัยนะคะ คือเราให้ความสำคัญอันดับหนึ่งเพราะกว่าจะเข้ามาถึงห้องนี้ได้เนี่ยผ่านประตูประมาณ สามสี่ ชั้น และที่สำคัญคือประตูหนักมากนี่ และที่สำคัญกว่านั้นนะ คือกันไฟได้นานถึง เจ็ด ชั่วโมง โอ้โห และดูเขาเก็บนะ หนึ่งใบต่อ หนึ่ง ช่องนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ากระเป๋าของเราเนี่ยจะถูกอัดกันทำให้แบบเสียทรงใดๆก็ตาม กล้องวงจรปิดทุกมุมกะจะจุบจิ๊บซะหน่อยไม่กล้าเลย และที่สำคัญนะคะ ห้องนี้ค่ะ มีอุณหภูมิที่เหมาะสมกับกระเป๋าแสนแพงของเรา และยิ่งกว่านั้นยังมีระบบควบคุมความชื้น ไม่ต้องกลัวเลยว่ากระเป๋ามาฝากที่นี่เนี่ยจะเสียจะขึ้นรา และที่ไฮไลท์เลยทรัพย์สินทุกชิ้นก่อนที่จะเข้าห้องนิรภัยนะคะ จะต้องผ่านนี่เลยห้อง ยู วี Room คือหลายคนนะที่เคยเอากระเป๋าไปทำสปาเนี่ย โอ้โหฆ่าเชื้อทีนี่ใบละเป็นพันนะ แต่ที่นี่คือฟรีค่ะ นี่อย่างนี้เลย ทุกใบ ถูกฆ่าเชื้อก่อนหมดนะคะ เพื่อที่ว่าห้องนั้นเนี่ยจะสะอาดสุดๆค่ะ เมื่อกระเป๋าและนาฬิกานะคะ ถูกส่งมาถึงที่นี่นะคะ ก็จะถูกทำประวัติอย่างละเอียด แล้วก็ถ่ายรูปทุกมุมเลย ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง หรือว่ามีตำหนิตรงไหนหรือเปล่านะคะ หากเกิดความเสียหายเนี่ยเราก็จะมีหลักฐานการยืนยัน พอเข้าใจค่ะว่าของแต่ละชิ้นแต่ละคนเนี่ยก็แสนแพงใช่ไหมก็ต้องห่วงเป็นธรรมดา แต่เห็นวิธีการการดูแลจัดการขอบอกว่า professional มากๆนะคะ บอกได้เลยว่าสบายใจได้หายห่วงค่ะ และที่นี่นะคะ รับตรวจกระเป๋าด้วยค่ะ ถ้าเอากระเป๋ามาฝากไว้ที่นี่นะคะ เขาก็จะตรวจแล้วก็ออกใบให้แบบนี้ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเกิดเบื่ออยากจะขายขึ้นมาก็ขายได้ง่ายด้วย เพราะว่าที่นี่นะคะเขาน่าเชื่อถือค่ะ ที่ bagforcash และ watchforcash เขาให้ข้อเสนอที่ดีมาก ๆ ให้วงเงินเต็มไม่หักดอกไม่ต้องส่งต้น ดอกเบี้ยต่ำคงที่เพียง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน เทียบเท่าโรงรับจำนำ วงเงินอนุมัติตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึงหกล้านห้าแสนบาท อนุมัติไวใน สี่สิบห้า นาที รับเงินใน หนึ่ง ชั่วโมง เงื่อนไขยืดหยุ่นต่อสัญญาได้ไม่จำกัด ตู้นิรภัยที่จัดเก็บแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง ทุกชิ้นค่ะ ให้บริการแบบส่วนตัวรักษาความลับลูกค้าสูงสุด ตามสโลแกนเลยค่ะ ฝากไว้กับเราสบายใจตั้งแต่เริ่มจนจบ ฟังแบบนี้แล้วนะคะ หากใครมีของอยู่ที่บ้านและต้องการเปลี่ยนเป็นเงินด่วนมาที่นี่ได้นะคะ สาขาใหญ่ค่ะ เมืองทองธานี หรือว่าจะใช้ Messenger ของบริษัทก็ได้นะคะ ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ใช้ขนส่งเอกชนได้ค่ะ ของมาถึงปุ๊บ ทีมงานประเมินปั๊บ รับเงินได้ทันที เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมถึงเป็นอันดับหนึ่ง JipJip Money เรื่องเงินเรื่องจิบจิบ